สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้นะคะตื่นเช้ามานะคะ เราได้อ่าน Messenger ของน้องคนหนึ่งเนาะซึ่งเขียนมาเล่าบอกเราน่าสนใจมากเลยนะ เราก็อยู่ต่างประเทศมานานก็ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้น้องเนี่ยเขาอยากแชร์ประสบการณ์สำหรับผู้หญิงที่ตามหาผู้ชายที่รวยนั่งเครื่องบินเจ็ตนะ มีอะไรทุกสิ่งมีอะไรทุกอย่าง มีรถลัมโบกินี่ มีบ้านหลังใหญ่อะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้น้องเนี่ยเขาอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เขาต้องจำไปตลอดชีวิตนะ เราเองเราก็จะจำไปตลอดชีวิตเหมือนกันถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ เราให้นามสมมุติที่ชื่อว่าน้องปูเป้เนาะ น้องปูเป้เนี่ยเขาก็เป็นคนที่จับฝรั่งมาโดยตลอด ก็คือไม่เคยมีสามีเป็นคนไทยเลย ชอบฝรั่งและจะต้องจับฝรั่งที่รวยๆเท่านั้น ตอนสมัยที่เขาเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ทำตามฝันนะ สายฝอรุ่นพี่ไปจับฝรั่งที่กรุงเทพเขาบอกอยากได้ฝรั่งรวยจะต้องไปจับที่กรุงเทพตรงนู้นตรงนี้น้องเขาไปหมด ในที่สุดก็จับได้ผู้ชายรวย รวยมากจริงๆ ก็คือรวยถึงขนาดที่ว่าไปเจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ก็รู้จักกันนะคะ เขาก็รวยก็เปย์น้องไม่อั้น วันหนึ่งให้เงินใช้ 10,000 20,000 ก็มีนะคะ และในตู้เซฟเนี่ยก็คือมีเงินเป็นฟ่อนๆ มีเงินเป็นปึกๆ คือเขาไม่ใช้บัตรเครดิตเลย เขาใช้แต่เฉพาะเงินสด ไปไหนเที่ยวไหนก็คือจ่ายเป็นเงินสด น้องอยากจะไปฉีดโบท็อกไปทำสวยไปศัลยกรรมที่ไหนก็คือได้หมดนะ มากที่สุดเนี่ยก็คือน้องเนี่ยก็คือพูดดีๆว่าขอน้องเนี่ยมาก่อนเนี่ยเขาหุ่นดีเขาหุ่นดีนะคะเขาหุ่นดีอยู่แล้ว แต่หน้าตาเขาน่ะไม่สวย มันต้องมีอะไรหลายอย่างต้องปรับปรุง ก็เลยขอเงินนะ ขอเงินเนี่ยก็คือเสียเงินค่าศัลยกรรมหน้าเนี่ยไปประมาณ 1,200,000 บาท ผู้ชายก็ให้เลย ไม่มีติงไม่มีอะไรเลย ก็คือแบบรวยมาก แล้วอยู่เมืองไทยเนี่ยก็มีรถหรูขับ ไปกินร้านอาหารมิชลินดังๆ ไปกินอะไรทำอะไรหรูหราหมาเห่าหมดเลย ขอตังค์เท่าไหร่ได้หมด ทีนี้น้องเนี่ยนะ เป็นคนที่ไม่มีญาติพี่น้อง พ่อแม่เสียหมดแล้ว แล้วก็มียายหนึ่งคน ยายหนึ่งคนเนี่ยก็คือก็เสียชีวิตเหมือนกัน เพราะยายแก่มากแล้ว ก็คือน้องเขาก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องอะไรที่ไหน มีตัวคนเดียว ทีนี้น้องอ่ะเขาก็เลยเล่าบอกว่าเขาได้เงินจากฝรั่งทุกๆคนเขาก็จะเก็บเอาไว้ และไม่ได้เช่าบ้านอยู่แพง กลัวมีอันตรายนะคะก็คือหาจับฝรั่งนี่แหละ แล้วก็เช่าห้องเล็กๆเหมือนห้องแถวอะทุกคนเป็นห้องแถวอยู่เพราะว่าอยากประหยัดตังค์เพราะไม่รู้ว่าถ้าฝรั่งเขาทิ้งหรือฝรั่งเขาไม่เอาเนี่ยก็จะได้มีเงินเก็บไว้ น้องเขาหัวคิดดีมากนะทุกคนเรื่องนี้เรื่องประหยัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะชีวิตคนเราเนี่ย น้องเนี่ยเอาเงินส่วนหนึ่งไปศัลยกรรมเพราะน้องเขาต้องจับฝรั่งใช่ไหมล่ะ ก็เลยต้อง ดูแลตัวเองต้องทำตัวให้สวยตลอดเวลาว่าอย่างนั้นเถอะ เขาเนี่ยคบกับฝรั่งคนนี้ได้6 เดือนคือน้องดีใจมากปูเป้ดีใจมากที่ได้สามีฝรั่งรวยทีนี้เขาทำเรื่องแล้วก็เดินเอกสารให้น้องคนนี้ไปเที่ยว3 เดือนน้องดีใจมากแล้วเขาก็เอาภาพบ้านเขาอะ ภาพบ้านเขาเป็นยังไง เขามีรถอะไรโอ้โหน้องแบบดีใจมากบ้านอยู่กลางหุบเขาสวยหลังใหญ่มีรถหรูมีเรือ มีบ้านพักตากอากาศคือน้องคิดเลยว่าโอ้โหแฟนฉันเป็นนักธุรกิจ แฟนเป็นนักธุรกิจรวยมากตัดสินใจ เดินทางไปต่างประเทศ อยู่มีความสุขแต่ น้องรู้สึกว่ามันผิดปกติ ผิดปกติยังไง ทำไมเขาทำงานอะไรถึงเขาใช้แต่เงินสด เพราะว่าโดยปกติเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้เป็นบัตรแล้วก็รูดใช่ไหม แต่น้องสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะเขาไม่มีบัตรเหรอเขาใช้แต่เงินสดใช้แต่เงินสด แล้วเนี่ยพออยู่ไปได้2 เดือนเขามีอาการ แฟนเนี่ยคือมีอาการเหมือนกับแบบว่ามันมีอาการหลอนแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องในบางครั้ง แต่ว่าไม่ได้เมาเหล้าน้องเริ่มสงสัยแล้ว ว่าเอ๊ะทำไมถึงเขามีอาการ ไม่ปกติ แล้วบางครั้งเนี่ยก็หายไป1 วัน 2 วัน แล้วบ้านน่ะอยู่กลางหุบเขา แล้วทีนี้ก็มีรถเฮลิคอปเตอร์บินไปบินมาบินไปบินมาวันหนึ่งวันละหลายๆรอบ อันนี้คือที่น้องเขาสงสัยต่อมาวันหนึ่ง น้องก็ใจไม่ดีก็เลยไปดูที่ห้องใต้ดิน ไปดูที่ห้องเพราะว่าน้องเขาไม่เคยไปเพราะแฟนเขาเนี่ยไม่ให้ไปเขาห้ามไม่ให้ไปนะคะ ก็เลยเข้าไปเจอ ในห้องมันเป็นในห้องนั่งเล่นนะคะทุกคนแล้วก็ไปเจอเข็มฉีดยา น้องก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเสพยาเสพติด นะคะ แล้วพอเปิดเข้าไปในอีกห้องหนึ่ง น้องตกใจมาก ตกใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันมีเฮโรอีนเป็นจำนวนมาก น้องก็เลยรู้ว่าอ๋อ ที่เครื่องบินมันบิน อยู่น่ะ ก็คือเขาขนถ่ายยาเสพติด แล้วน้องก็เลยเข้าใจว่าเงินตรงนั้นนะคือมันเป็นเงินที่ได้มาด้วยความไม่สุจริต ทำธุรกิจส่วนตัวก็คือค้ายาเสพติดผลิตยาเสพติด นะคะ เงินมันไม่ได้สุจริต น้องตั้งสติเพราะว่าอีกเดือนนึงจะกลับกลัวถูกฆ่าไหมกลัวถูกแทงไหมจะมีชีวิตรอดกลับไปไหมตำรวจจะมาจับไหมน้องตื่นเต้นมากเพราะว่าจะไปไหนมันก็ไปไม่ได้เพราะว่าเรามาแล้ว มันไปไหนไม่ได้ นั่งร้องไห้แต่สามีกลับมาก็ต้องทำหน้าเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลาเขาให้ทำอะไรก็ทำปกติทุกอย่างให้มันเป็นปกติทุกอย่างเขาขออยากมีเซ็กอะไรก็ต้องฝืนก็ต้อง ยิ้มไว้รักษาชีวิตตัวเองกลัวชีวิตตัวเองจะไม่รอดกลัวเขาตบกลัวเขาตีแต่น้องมันโชคดีมากนะที่ผู้ชายไม่เคยทำร้ายเลยไม่ว่าเขาจะเสพแค่ไหนเขาก็ไม่ทำร้ายอันนี้โชคดีมาก แล้วน้องกลัวมากคือว่าถ้าตำรวจเขามาจับน้องจะต้องติดคุกไหมอันนี้น้องกลัวมากมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า รุนแรงมาก มันเป็นประสบการณ์ที่ว่าไอ้ความอยากได้ผัวรวยผัวรวยและเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วรวยเพราะอะไรรวยเพราะทำงานอะไรนะคะ วันสุดท้าย ที่จะได้กลับดีใจมากสามีส่งไปสนามบิน พอขาลงถึงพื้นแผ่นดินไทย ดีใจมากแบบร้องห่มร้องไห้บอกตัวเองว่าไม่เอาแล้วสามีรวย ให้เงินมาประมาณ 50,000 บาทแล้วตัวเองเนี่ยมีเงินเก็บเอาไว้ 400,000 บาทในธนาคารจากผู้ชายคนเนี้ยผู้ชายคนที่เขาค้ายาเสพติดเนี่ย หลังจากนั้นน้องทำการ ปิดโลกโซเชียลหมดเลยปิดหมดเลย พักเรื่องหาแฟนเพราะว่ามีเงินจำนวนหนึ่งแล้วแล้วก็เช่าแค่ห้องแถวอยู่ ปิด Facebook ปิดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เคยติดต่อผู้ชายคนเนี้ย ไม่เอาเลยคือบล็อกไม่ให้เหลือไม่ให้เหลือซากเลย เสียขวัญไปเลยนะคะทุกคน พอปิด Facebook ปิดอะไรทุกอย่าง เขาก็เดินทางไปภูเก็ต นะคะ ก็ว่าจะไป เที่ยวหาทำงานนะคะทีนี้ก็คือไม่อยากได้แล้วเพราะผู้ชายรวยไปหาทำงานนะคะ ไปเช่าห้องแถวเล็กๆอยู่ห้องนึงมันก็ไม่กี่ร้อยเนาะ ก็ไปเช่าอยู่ซื้อที่นอนปิกนิกอะไรเพราะกลัวตังค์หมด ก็แต่งตัวสวยไปเดินชายทะเลคิดว่าจะไปพักผ่อน ดื่มเบียร์สักแก้วหนึ่งนะคะ พอเขาเนี่ย ได้ไปชายทะเลใช่ไหม ก็ไปเจอผู้ชายฝรั่ง ผู้ชายประเทศนอร์เวย์ คนน่ะถ้ามันจะมีผัวมันก็มีผัวนะ <laughs> ไม่ต้องใช้เวลานาน เขาก็บอกว่าพี่หนูว่าหนูจะพัก ทีนี้ผู้ชายเนี่ยเขาก็มาเที่ยว และเขาเนี่ย ก็เดินเข้ามาหาหนู แล้วก็มาขอดูนาฬิกาว่ากี่โมง หนูก็เลยให้เขาดู หนูเห็นปุ๊บหนูก็ถูกชะตา นะขนตาขาวๆฝรั่งชาวนอร์เวย์เนี่ยแล้วก็ตัวเล็กๆผอมๆหนูก็เลยเข้าไปนั่งคุยกับเขา ใจนึงอะว่าเข็ดแล้วไม่เอาแล้วผัวฝรั่งรวยอะ <laughs> ทีนี้ก็มาเจอผู้ชายประเทศนอร์เวย์ เขาก็เลี้ยงเบียร์หนูแก้วนึงหนูก็เลยเล่าชีวิตหนูให้เขาฟังว่าหนูว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหนูก็เล่าความจริงทุกอย่างเขาก็หัวเราะเขาบอกอย่าไปซีเรียสชีวิตเรามันก็อย่างนี้แหละเธอก็ยังเด็กยังมีโอกาสดีๆหนูก็เลยไปเที่ยวไปไหนมาไหนกับเขาเขาชวน เขาขอให้หนูพาไปเที่ยวหนูก็เลยคิดว่าเป็นเพื่อนกันมันก็ไม่เป็นไรหนูก็เลยถามเขาว่าเธอทำงานอะไรเขาก็บอกว่าฉันทำงานบ่อน้ำมัน แล้วฉันก็มีบ้านมีงานทำ ฉันก็มีเวลาพักผ่อนเยอะก็เลยมากับเพื่อนๆมาเที่ยว ก็เลย คุยกันเป็นเพื่อนตอนแรกก็คุยกันเป็นเพื่อนก่อนเขาก็โทรหาเมลหาเขียน หาบ้างอะไรบ้างถามสารทุกข์สุขดิบนะเขาบอกพี่ หนูว่าเจอผู้ชายประเทศนอร์เวย์มันต่างกับผู้ชายรวยที่หนูเจอมากก็คือเขา วิดีโอคอลหาหนูทุกวัน ตอนที่เขาทำงานเนี่ยเขาก็มีเวลาเขาก็คอลหาหนูบอกว่า เขาทำอะไรอยู่ที่ไหน และเขาเนี่ยส่งเงินให้หนูใช้เดือนละ 10,000 บาทแต่ผู้ชายที่ค้ายาน่ะเขาให้หนูอ่ะเดือนละ 100,000 100,000 คือมันต่างกันมากเขาก็ให้หนูเดือนละ 10,000หนูก็เลยไปทำงานที่ร้านทำเล็บของคนที่รู้จัก หนูก็อยู่ไปให้หนู 10,000 ก็คือหนูพอกินหนูพอใช้มาก ติดต่อหนูทุกวันและเขาก็มาเที่ยวหาหนูอีกรอบนึงเขาก็เลยถามหนูว่าหนูอยากลองมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ไหม หนูก็กลัวจะเป็นเหมือนเดิมอีกหนูก็เลยเล่าเรื่องส่วนตัวของหนูอะให้เขาฟังว่าหนูเคยเจอผู้ชายแบบนี้ เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินมากให้เดือนละแสนหรอกเพราะว่าเขาจะต้องใช้หนี้ใช้สินเพราะบ้านเนี่ยแล้วรถที่มีอยู่เนี่ยก็คือเขาต้องกู้ธนาคารเขาไม่ได้ขายยาเสพติดและเขาเนี่ยทำงาน บ่อน้ำมันเขาไม่ได้รวยแต่ว่า ดูแลเขาบอกหนูว่าเขาไม่รวยแต่เขาดูแลหนูได้แต่เขารับรองเลยว่าเขาไม่ได้ค้ายาเสพติดที่ประเทศนอร์เวย์น้อยมากจะมีเรื่องอย่างนี้แต่ไม่ใช่เขาแน่นอนเขาก็บอกหนู หนูก็เลยตัดสินใจเอาวะ มาก็มาลองมาดูและไม่เอาแล้วผู้ชายรวยเอาผู้ชายที่ดูแลเราได้และทำมาหากิน <laughs> ทำอาชีพสุจริตหนูบอกตัวเองแบบนี้ แล้วหนูน่ะก็อายุมากแล้วหนูก็ไม่อยากจะจับผู้ชายไปตลอดหนูก็เลยตัดสินใจว่าลองดู แค่3 เดือนเองถ้ามันไม่ดียังไงหรือว่าเราไม่ชอบเราก็กลับมาอยู่เมืองไทยกลับมาหางานทำหนูคิดแบบนี้พอหนูได้ลองมาอยู่กับเขา3 เดือนคือผู้ชายนอร์เวย์เนี่ยหนูคิดว่ามันเป็น Family Man ก็คือเขามีหนี้มีสินก็จริงนะ หนูเนี่ยลองมาอยู่3 เดือนได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เขาพาหนูไปเที่ยวตลอดแล้วเวลาที่หน้ามันหนาวมันก็หนาวจริงๆแต่ถามว่าหนูจะอยู่ได้ไหมเพราะว่าหนูไม่มีใครแล้วที่เมืองไทยอ่ะและทีนี้หนูอยู่ใกล้เขาแล้วหนูรู้สึกว่าหนูอบอุ่นเหมือนหนูมีเพื่อนหนูมีพี่ชายหนูมีสามี เขาถามหนูว่าอยากแต่งงานไหมเพราะว่าเขาเองเขาก็อยากแต่งงานหนูก็เลยตอบตกลงหนูก็เลยได้แต่งงานกับผู้ชายนอร์เวย์เขาก็ไม่รวยมีหนี้มีสินแต่เขาบอกว่าหนี้สินตรงนั้นนะไม่ต้องใช้หรอกเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้หนี้ใช้สินได้ด้วยตัวเองถ้าหนูอยากไปทำงานเหงาก็ไปทำงานแต่ถ้าไม่อยากทำงานก็อยู่บ้านหนูเลือกได้ว่าหนูจะทำแบบไหนแต่สำหรับหนูอ่ะหนูคิดว่าถ้าหนูอยู่บ้านหนูเหงาหนูรู้จักพี่คนไทยคนนึงเขาชวนหนูไปทำความสะอาดวันละ5 ชั่วโมงหนูคิดว่า5 ชั่วโมงเนี่ยหนูพอกิน พอเวลาแฟนหนูเขาไม่ได้ไปทำงานมีวันหยุดเขาก็พาหนูไปเที่ยวประเทศ ภายในประเทศนอร์เวย์ถ้าวันหยุดยาวๆหนูก็ได้ไปเที่ยวอเมริกามั่งโปแลนด์มั่งอังกฤษบ้างแล้วแต่เขาสะดวก แต่หนูบอกเขานะว่าหนูไม่ไปเมืองไทยเพราะหนูกลัวเจอไอ้ผู้ชายที่มันค้ายาเสพติดมันจะมาฆ่าหนูแล้วหนูก็เลยหลอนไปเลยกับคำว่าผู้ชายรวย น้องเนี่ยเขาอยากแชร์ประสบการณ์ว่าเขาเคยแล้ว คนไหนได้ผู้ชายรวยทำงานสุจริตมันดีไป แต่ถ้ามันรวยผิดปกติถึงขนาดที่ว่าใช้แต่เงินสดใช้แต่เงินสดน้องเขาให้คิดเอาไว้เลยว่าผู้ชายที่ใช้แต่เงินสดใช้แต่เงินสดให้สงสัยไว้เลยว่า เขาไม่ได้ทำงานที่สุจริต ไม่ได้ทำงานที่สุจริตแน่นอน นะมันเป็นประสบการณ์ที่น้องเขาหลอนมากแล้วน้องเขาก็เลยได้เรียนรู้ว่า ไม่ต้องไปเอาแล้วผู้ชายรวยเขาพอเขาเอาผู้ชายที่สามารถที่จะดูแลเราได้ทำมาหากินสุจริต มันดีกว่ากันเยอะมันมีความสุขกว่ากันเยอะ อยู่ๆจะได้ไปนอนในคุกในตารางเราก็เห็นมาเยอะแล้วนะคะท่านผู้ชมมีดาราหลายๆคนเลยที่ทำงานไม่สุจริตแล้วต้องไปนอนในคุกนอนในตารางครอบครัวพังสงสารลูกเต้าเพราะถ้ารวยถึงขนาดที่คุณเอากระเป๋าแบรนด์เนมมากองกองกองเงินเป็นตั้งๆอย่างนั้นน่ะ มันเรามองไม่ออกว่าจะทำอาชีพอะไร แล้วสุดท้ายของคลิปเรานะเรานะเป็นคนที่ทำคลิปเมียฝรั่งและเราจริงใจมากบางครั้งเนี่ยคนที่ติดตามเราหรือเพิ่งติดตามเราจะถามว่าพี่ทำไมชีวิตเมียฝรั่งของพี่อ่ะมันถึงดูไม่รวยเลย <laughs> โอ้ยจะให้ปาริชาติไปพูดตรงไหนรวย นะ ทำงานที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย ยังไงเนี่ยโอกาสที่จะรวยมันไม่มีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราต้องเสียภาษีก็เกินครึ่งแล้วค่าอาหารการกินในประเทศนอร์เวย์ก็แพงไหนจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูทางบ้านจะให้ปาริชาติเอาตรงไหนมาพูดว่ารวย ขนาดแฟนปาริชาติยังไม่รวยเลยทำงานทุกวันน่ะ ก็มีพอมีพอกินพอให้ได้เงินเกษียณแค่นั้นเราไม่พูดโกหก แล้วการที่เราจะรวยเนี่ยนะเราจะต้องทำงาน ทำงานน้อยๆก็ไม่รวยเราต้องทำงานเยอะๆแล้วก่อนที่เราจะไปถึงคำว่ารวยเนี่ย บางทีเราไม่ได้รวย เราพิการเราเดสมอเล่ไปก่อนเพราะทำงานเยอะๆมากๆอ่ะมันเสื่อมเสียสุขภาพร่างกาย เรานี่ไม่เอารวยเอาแค่พอมีกินมีเก็บมีส่งทางบ้าน และเราก็มีเงินกินเกษียณนิดหน่อยตอนที่เราแก่เรามีเงินเกษียณกินเราแค่นี้พอเราเหนื่อยเราก็พัก ไม่ต้องไปอยากลงไปอยากรวยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคืออะไร มันคือสุขภาพ ถ้าเรามีเงินมาตั้งตั้งตั้งเอาไว้ตรงหน้าและสุขภาพเราแย่หรือเราพิการต้องนั่งรถเข็นน่ะเราก็ไม่อยากรวยหรอกท่านผู้ชม นะ เราเนี่ยจริงใจนะเราทำคลิปน่ะไม่ต้องไปคิดว่ารวยหรอก เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะคะเรื่องนี้นะคะเราก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสายฝอที่อยากจะรวยนะคะต้องระวังสุดท้ายนะคะเราต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ